สวัสดีครับ คลิปนี้นี่ผมอาจจะมีไอแทรกมาบ้างครับเพราะว่า ยังมีอาการไอหลงเหลืออยู่นะครับนี่ร่วมเดือนแล้วแต่ว่าเดือนนี้ ถ้ามาดูจากดวงผมเนี่ย ราศีเดือนเนี่ยมันให้โทษนะครับมันมาชงกับปีเกิดเดือนเกิดแล้วก็ยามเกิดผมด้วยนะครับ ก็เลย มีอาการป่วยนะครับป่วยตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะครับตั้งแต่วันที่3ไล่มาเนี่ย นี่จะสิ้นเดือนอยู่แล้วนะครับ อาการไอยังไม่จบเลยนะครับแต่ว่าไม่มีไข้นะแต่ว่าไอแล้วก็น่ารำคาญมากนะครับ จบเกมไป ซาวบวก liverpool แล้วก็พอดูชุดเนี่ยแหมมันคล้ายๆไลฟ์ซิกเลยชุดเหมือนกันเดี้ยนะครับ ชุดขาวมีกระทิงคู่อยู่บนหน้าอกนะครับ นักเตะเจ้าบ้านเนี่ยก็เล่น ในลักษณะไอ้เกมกระชับมิตรเนี่ยแต่ดูแล้วมันไม่กระชับมิตรนะครับมันกระชากมิตรซะมากกว่านะครับ เล่นแบบพร้อมวิวาทนะครับมีตอดมีแถม เล่นเกินเบอร์นะครับ จังหวะเข้าเสียบสไลด์เนี่ยโอ้โหทิ้งทั้งตัวนะครับ เตะกวาด เวลาเข้าเนี่ยนะครับมีฉุดมีดึงมีเหนียวโอ้โหแล้วก็ ดูจากการเล่นแล้ว ประมาณว่ามึงจะจริงจังไปไหนกันเนี่ย นะครับ ผมว่าไอ้ตัวดีก็ไอ้กุนซือมันนะ ขอ เอามันมาไอ้นี่หน่อยนะครับประนามหน่อยมันชื่อมัตติอัสไยสเลอร์นะครับ โอ้ตัวสำรองก็แต่ละตัวแต่ละตัวในลงมาเนี่ยก็ไล่เตะคนนะครับข้างหน้าเนี่ยแนวหน้าเนี่ยแหมจะบอกว่ามุ่งมั่นหรือ ตั้งใจเล่นคนนะครับ ไม่ว่าโอคาฟอร์เฟเนนโดนะครับ โอ้ เยอะเยอะจริงนะครับ ผู้รักษาประตูก็ถือว่า เหนียวนะแต่ว่าจังหวะลูกยิงแต่ละลูกของเรามัน ไม่เข้าข้อนะครับสถิติเข้าทำของเราเนี่ย เยอะเลยนะครับครองเกม3ใน4ส่วนนะครับก็ประมาณ 75% นะครับ74แล้วก็เจ้าบ้านเนี่ยครองบอลแค่ 26% โอกาส ทำประตูเนี่ย20หนเข้ากรอบ7แต่ก็ไม่ได้ประตูเลยนะครับ ส่วนเจ้าบ้านเนี่ย มีโอกาส12เข้ากรอบ3เป็นประตู1ในครึ่งแรกเนี่ยนะครับเจ้าบ้านเนี่ย ก็สัดส่วนครึ่งแรกกับครึ่งหลังเนี่ยพอกันนะครับ เจ้าบ้านมีโอกาส9เข้ากรอบ3เป็นประตู1จากดาวรุ่งที่กำลังถูกจับตามองมากๆนะครับสูง 1.94 เมตรนะครับ แหมเป็นนักบาสเกตบอลหรือผู้รักษาประตูได้สบายๆเลยนะครับชื่อเบนจามินเซสโกนะครับ รู้สึกจะเกิดปี 2003 นะ ก็เกิดเดือนพฤษภาคมเดือน 2003 จำวันที่ไม่ได้เพิ่งไปค้นหาข้อมูลมานะครับ จากฟอร์มการเล่นเนี่ยนักเตะของเราในครึ่งแรกเนี่ยก็เป็น เอเดรียนโกนาเต้โกเมส บายเซติกนี่เล่นในแดนกลางนะครับมิลเนอร์เล่นแบ็คขวาแล้วก็มาบาย่าเล่นแบ็ค มิเนอร์แบ็คซ้ายมาบาย่าเล่นแบ็คขวานะครับ แดนกลางก็เป็นเนบิกิต้าเคอร์ติสโจนแล้วก็มีไบเซติกอีกคนหนึ่งนะครับ ข้างหน้าก็มีนูนเยสคาวานโยเอเลียสนะครับ ดูเวลาการเชื่อมการต่อเนี่ยนะครับนักเตะ2ตัวเนี่ยที่น่าจะผ่านขึ้นมาสบายๆนะครับก็โอเคคาวาโยกับเอเลียสนะครับนูนเยสเนี่ยจริงๆการเคลื่อนที่ดีนะครับแต่จังหวะสุดท้ายเนี่ย มันขาดความพอดีนะครับบอลมันไม่เข้าร่องแข้งนะครับ ไม่ได้วางเท้ายิงเลยแล้วก็ แนวรับของทางฝั่ง ซาวบวกเนี่ยนะครับเวลาเข้าบอลเนี่ยมันเข้าแบบน่ากลัวมากนะครับ โดยเฉพาะไอ้แบ็คขวานะครับแบ็คขวาเนี่ย ชื่อ อิกนาเซ ฟานเดเบรมนะครับ ไอ้นี่เนี่ยเล่นนอกเกมด้วยนะครับโดนใบเหลืองอ่ะคิดเอานะครับ ไล่เตะไล่ตอดฟาบิโอคาวาโยตลอดนะครับดูแล้วหงุดหงิด ครึ่งแรกเนี่ย เจ้าบ้าน ทำประตูนำตั้งแต่นาทีที่31นะครับ <coughs> อีกแล้วนะครับ เป็นเซสโก้นะครับ แก้บอลในจังหวะที่ บอลเนี่ยมันอยู่ค่อนมาทางริมเส้นนะครับผู้เล่นของเราเนี่ย2ตัวอยู่ตรงนั้นนะครับแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยพลิก หลุดมาเลยนะครับจากนั้นก็ฝากบอลแล้วก็เคลื่อนที่ต่อไป จังหวะนั้นนะครับ ตัวที่คอยเชื่อมต่อเนี่ยก็เป็นโอคาฟอร์นะครับก็วิ่งประคองอยู่ก็ พอ เซสโก้เนี่ย พาบอลหลุดมาปั๊บก็ฝากให้โอคาฟอร์นะครับจากนั้นตัวเองก็วิ่งไปช่องว่างนะครับโอคาฟอร์ก็เบิ้ลจังหวะเดียวเลยนะครับ น้ำหนักพอดีนะครับ เซสโก้เนี่ยก็เคลื่อนที่ไปในตำแหน่งนั้นพอดีเลยก็ วางเท้ายิงนะครับ ทักษะดีมีความนิ่งกล้าเล่นนะครับ สำหรับเซสโก้เนี่ยนะครับก็เห็นว่าค่าตัวเนี่ย30ล้านยูโรนะครับตอนนี้เนี่ย ผมดูแล้ว เป็นนักเตะที่มีศักยภาพสูงนะ ที่จะยกระดับขึ้นมาได้ แต่ดูจากการเล่นของเจ้าบ้านเนี่ยก็ต้องบอกว่าเล่นมันหนักเกินพอดีนะครับ โดยเฉพาะ แบ็คขวาที่ว่านี่แหละนะครับมีจังหวะหนึ่งนะครับเล่นเสร็จเนี่ยมีการตามมาตอด ฟาบิโอคาร์วาโยอีกนะ ผมดูแล้วหงุดหงิดมากแล้วก็มีตัวสำรองอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ที่ถูกเปลี่ยนลงไปแล้วก็โอ้โหมีลูกแถมตลอดก็คือนักเตะในแนวรุกเนี่ยนะครับ มีลูกแถมมีลูกไล่ตอดตลอดนะครับ อามาดูนะครับจูเนียร์อามาดูเนี่ยนะครับตัวสำรองนะครับมีจังหวะหนึ่งเนี่ยที่เจ้าตัว ร่วงลงบนพื้นจังหวะลูกตั้งเตะนะครับ ก็คือ กองหลังของทีมตัวเองเลยนะครับเติมขึ้นมาเล่นลูก corner แล้วก็ขึ้นโหม่งแล้วก็เจ้าตัวก็ขึ้นในจังหวะนั้นเนี่ยก็คือจังหวะลูก 50-50 เนี่ยพวกนี้เล่นไม่ยั้งเลยนะครับแล้วหล่นลงมาแล้วก็ ผู้เล่นของเรารู้สึกจะเป็นฟาบินโญ่มั้งนะครับ หรือมาติปเนี่ยนะครับ หล่นลงไปทับนะครับก็มีอาการเจ็บ แหม ผมดูไอ้การเล่นแบบดิบๆอย่างนี้เนี่ยนะครับ อยากให้เจ็บนานๆนะครับจะได้เข็ดหลาบครับ ก็จบครึ่งแรกไปสัดส่วนการครองบอลเหมือนที่ บอกไว้นะครับก็คือเราครองบอล3ใน4ส่วนนะครับก็ประมาณ 75% นะครับเจ้าบ้านครองบอล 25% นะครับทั้ง2ครึ่งเนี่ยมันก็ประมาณนี้สัดส่วนไม่ได้ต่างกันมากนะครับเปอร์เซ็นต์ครองบอลไม่ขยับเลยนะครับ เจ้าบ้านมีโอกาส9เข้ากรอบ3เป็นประตู1นะครับจากปีเท้าเซสโก้เนี่ยนะครับ แล้วก็เรามีโอกาส8เข้ากรอบ2ไม่เป็นประตูเลยนะครับ คุณภาพการผ่านบอลของเรา 85% เจ้าบ้าน 65% นะครับ ครึ่งหลังมาเนี่ย พอครบชั่วโมงเนี่ยก็มีการเปลี่ยนตัวนะครับ นักเตะที่ลงไปก็จะเป็นนักเตะที่ น่าจะถูกวางเป็นตัวหลักในเกม Charity Shield นะครับ ก็มีลุยดิอาสมีโมมีฟานไดมีมาติปมีเทรนต์ มีเตียโก้คันตาล่ามีเฮนโดนะครับแทนนักเตะชุด แรกที่ลงไปครับ คุณภาพการเล่นเนี่ย ก็ดีขึ้นเยอะนะครับ ชุดแรกเนี่ย ในจังหวะ เวลามีบอลเนี่ยมันก็ยังพอดูดีนะครับแล้วมีบางคนเนี่ยก็เล่นบอลค่อนข้างช้าสักนิดนึงเดี๋ยวไปเจาะรายบุคคลนะครับ แต่เวลาไม่มีบอลนะครับ มันดูไม่ดีเลยนะครับแล้วนักเตะบางคนเนี่ยก็ไม่เล่นบอลให้มันเร็วนะครับ ก็เก็บบอลไว้กับตัวแล้วก็ นักเตะที่ยังมีกระดูก ไม่แข็งพอนะครับ อย่างไบเซติกนะครับที่ จังหวะการเล่นเนี่ยผมว่ามันโอเคแล้วล่ะแต่เวลาไม่มีบอลเวลาเคลื่อนที่เนี่ยมันยังดูไม่ดี นะครับ ดูดีเกินกว่าคาดไปเยอะเลยสำหรับไบเซติกเนี่ยนะครับ แต่ว่า เวลาไม่มีบอล จังหวะที่จะเคลื่อนที่ไปเชื่อมเกมเนี่ยมันไม่ดีพอครับ จบลงด้วยเจ้าบ้านนะครับเอาชนะเราไปได้ 1-0 ท่ามกลางอารมณ์หงุดหงิดของผมอย่างยิ่งนะครับ มาดูเลยดีกว่านะครับผู้เล่นรายตัวเลยอาเดรียนนี่ ประทับใจนะครับแล้วก็มีจังหวะหนึ่งนะครับที่เจ้าตัวเนี่ยนะครับถูกเข้าปะทะนะครับก็จากการเล่นเกินเบอร์ของเจ้าบ้านเลยนะครับ มีอาการเจ็บไหล่ผู้รักษาประตูเราเนี่ยเบอร์1เบอร์2ก็เจ็บไหล่นะครับถ้าอาเดรียนเจ็บอีกเนี่ยมือ3ก็ไม่เหลือแล้วนะครับยังไม่แน่ใจว่า อาริซงเนี่ยนะครับจะกลับมาได้หรือเปล่าใน Charity Shield นะครับ ตอนนี้ก็ต้องมาลุ้นซะหน่อยหนึ่งนะครับว่าอาริซงเป็นยังไงครับ เอเดรียนเนี่ยจังหวะใช้เท้าไอ้ลูกที่เสียประตูเนี่ยมันก็ สุดปัญญานะครับเพราะ การประสานงานของ ทางเซสโก้กับโอคาฟอร์เนี่ยนะครับมันลงตัวมากนะครับแล้วก็ความยอดเยี่ยมของเซสโก้เนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่า มีความเยือกเย็นมีทักษะที่ดีกล้าเล่นนะครับ จังหวะ turn หนี ตัวผู้เล่นของเราเนี่ย2ตัวที่เข้าบอลเนี่ยนะครับ สวยมากนะครับ และ คู่ เซนเตอร์ฮาฟนะครับ ก็ออกปัญหานะครับในจังหวะการเล่นที่ บางครั้งเนี่ย มันเหมือนกับ ไม่มีใคร เป็นตัวกำหนดจังหวะนะครับ ถ้ามีฟานไดอยู่ในสนามเนี่ย ตัวที่เหลือเนี่ยก็จะรู้ว่าในแต่ละจังหวะเนี่ยจะต้องเล่นยังไงนะครับแต่พอเป็นการจับคู่ระหว่างโกนาเต้กับโกเมสเนี่ยนะครับ ก็เลยเป็นช่องให้การประสานงานของโอคาฟอร์กับเซสโก้เนี่ยนะครับหลุดเข้าไปทำประตูเราได้นะครับ โอเคนะโคนาเต้เนี่ยจังหวะสกัดสวยๆก็มีนะครับอย่างโจโกเมสเนี่ยจังหวะสวยๆก็มีแต่ไอ้จังหวะที่มันไม่เข้าท่ามันก็มีนะครับ เพราะฉะนั้น คู่เซนเตอร์ฮาฟในครึ่งแรกเนี่ย อาการมันออกว่ามีความสามารถนะแต่พอมาประสานงานกันเนี่ยนะครับ เจอทีมเวิร์กที่มันดูดีหน่อยนึงเนี่ยก็เกิดปัญหาขึ้นมาได้นะครับ ส่วน หัวหน้าดาวรุ่งนะครับอย่างเจมส์มิลเนอร์นะครับ ผลงานเนี่ยผมก็ถือว่าก็อยู่ตามมาตรฐานมิลเนอร์นะครับแต่ว่าดูจากการเล่นของมิลเนอร์เนี่ยนะครับก็ไม่ได้เล่นยืนแบ็กจ๋าซะทีเดียวนะครับหลายจังหวะ ก็ขยับเข้าไปอยู่ตรงกลางมากขึ้นนะครับ แล้วก็จังหวะเคลื่อนจังหวะเติมเนี่ยของมิลเนอร์เนี่ย ก็โอเคอยู่นะครับ แต่ ถ้า อยู่ทางขวาเนี่ยมิลเนอร์ก็จะดูดีกว่านี้นะครับแต่เกมนี้ก็ไม่ได้เสียหายนะเอามิลเนอร์แต่ว่า เซสโก้เนี่ยนะครับทำให้มิลเนอร์เนี่ยนะครับ ดูแย่ไปเลยนะครับจากทักษะของมิลเนอร์นะครับ นี่พี่กีตาร์เกมนี้กับเฮ้ย มี play สวยๆเนี่ยหลาย play เลยนะครับแต่เพียงแต่ว่ามัน control จังหวะให้เด็กๆไม่ได้นะครับ เด็กๆเนี่ยเวลาไม่มีบอลเนี่ยจังหวะที่จะต้องเติมเนี่ยโดยเฉพาะแบ็คขวาอย่างบาบาย่าเนี่ยนะครับ จังหวะที่ควรจะออกตัวเติมเนี่ย ก็ไม่เติมนะครับ พอบอลที่จ่ายไปเนี่ยบางทีก็ จ่ายไปเพราะคิดว่าต้องออกตัวตามจังหวะแล้วครับ แต่มาบาย่าก็ไม่ไปนะครับ คือ จังหวะตัดสินใจเล่นแบบมีบอลไม่มีบอลแต่อันนี้เข้าใจได้นะครับเพราะว่านี่ธรรมชาติดาวรุ่งแต่ถามว่ามีแววไหมมีนะครับเพราะว่า ทักษะในการแก้ปัญหาในพื้นที่แคบๆก็ดีนะครับแล้วก็พาบอลทะลุทะลวงไปก็เป็นสไตล์การเล่นแบ็คขวาอีกมิติหนึ่งนะครับที่แตกต่างจากเทรนต์ผมมองว่าทักษะไปกับบอลเนี่ยเจ้าตัวโอเคเลยความเร็วโอเคเลยนะครับ แต่ถ้าความเข้าใจเกมเนี่ยนะครับ แล้วก็บอลที่ออกจากเท้านะครับ ในการวางบอลเนี่ยมันก็ห่างจากเจ้าของสัมปทานตัวจริงอย่างเทรนต์เยอะนะครับ ถัด มาเนี่ย หลังจาก ที่พูดถึงในแนวรับแล้วก็แดนกลางอย่างเนบี้กิต้าแล้วก็ต้องมาที่เคอร์ติสโจน นี่กลับมาเป็นเคอร์ติสโจนที่ไม่อยู่กับล่องกับลอย เกมก่อนหน้านี้เนี่ยก็โอเคนะ work rate และการเชื่อมเกมอะไรเนี่ยมันดูดีนะครับแต่ว่าเกมนี้เนี่ย บอลมันก็ไปแช่อยู่ที่เคอร์ติสโจน ก็ชอบเก็บบอลไว้กับตัวนะครับจนทำให้ตัวที่เล่นด้วยเนี่ยนะครับ เริ่ม ไม่เคลื่อนที่ แบบจังหวะที่มันควรจะเป็นแล้วนะครับบอลมันไม่ move เพราะว่าบอลไปอยู่ที่เคอร์ติสโจนปุ๊บบอลมันไปตายนะครับมันไม่ไปต่อนะครับ ก็พยายามใช้ทักษะแล้วก็จะเล่นบอลกับบอลเนี่ยใช้เวลากับบอลเยอะเยอะเกินนะครับ เมื่อมาดูตัวผู้เล่นในครึ่งหลังเนี่ยก็เห็นชัดเลยว่าจุดเปราะของเคอร์ติสโจนก็คือยังติดวิธีการเล่นแบบนี้นะครับ ถัดมานะครับโอเคไบเซติกเนี่ยนะครับดูมีแววเลยนะครับแต่เวลา เคลื่อนที่แบบไม่มีบอลเนี่ยนะครับแล้วบางจังหวะเนี่ยมันควรจะเล่นบอล ดึงบ้างนะครับ แต่หลายจังหวะเนี่ยแก้ปัญหาได้ดีนะครับการเข้าตัดแล้วก็การออกบอลเนี่ยนะครับดูนิ่งนะครับ นิ่งเกินเด็กกระทั่งจริงๆเนี่ย พอจับตาดูเนี่ยผมก็โฟกัสมาที่เด็กคนนี้มากเป็นพิเศษก็ยอมรับว่าถ้ามีจำนวนเกมที่ลงสนามเยอะกว่านี้เนี่ยเจ้าตัวจะดีกว่านี้นะครับ คือเวลาจังหวะไม่มีบอลเนี่ยยังดูและนะมันเป็นจุดโหว่นะครับคือการเชื่อมเกมเนี่ยมันไม่ smooth ไม่ไหลลื่นนะครับ เพราะ พอมาดูเปรียบเทียบกับครึ่งหลังเนี่ยก็เห็นเลยว่าการเชื่อมเกม นักเตะชุดหลักเนี่ยโอ้โหแบบ มันชั้นครูจริงนะครับ ทั้งเวลาเล่นเกมรับเนี่ยก็จะรู้ด้วยนะครับว่าจะต้องเคลื่อนที่ยังไงปิดพื้นที่ยังไงแต่จำนวนเกมมันพัฒนานักเตะได้นะครับ ขึ้นมาข้างหน้านะครับ ฟาบิโอ คาร์วาโยเนี่ยโอ้โหก็มีแววการจ่ายบอลสวยๆเนี่ย หลายจังหวะเลยนะครับแล้วก็การแก้ปัญหานะครับคือสไตล์ฟาบิโอ คาร์วาโยเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นนักเตะที่ ถนัดที่จะ อยู่กับบอลมีเวลากับบอลเยอะหน่อยนะครับ แต่ว่าเล่นแบบ เร็วเล่นต่อบอลเร็วเนี่ยก็โอเคนะครับแล้วพอคู่ต่อสู้มันเล่นเกินพอดีนะครับ พอเก็บบอลไว้กับตัวปุ๊บก็โดนเตะโดนตอดนะครับ นอกจากมันเตะ ร่วงลงไปแล้วเนี่ยนะครับพอลุกขึ้นมาเนี่ยมันยังตามมาแซะมาไล่เตะอีกนะ เนี่ยนะครับ ผมว่า คาวาโยเนี่ยโดนเยอะสุดแล้วนะครับ เฮฟวี่ลิสเนี่ยโอ้โหเกมนี้เนี่ยโชว์มิติให้เห็นเลยว่า เข้าใจเกมแล้วก็ครอบคลุมพื้นที่ได้ดีนะครับ หลายจังหวะเนี่ยบอลเชื่อมเนี่ยทำได้ดีมากนะครับ คือดูอะฟาบิโอ คาวาโยกับเอเลียสนะมันแตกต่าง จาก นักเตะในชุดดาวรุ่งทั่วไปนะครับนี่มันเป็นอีกระดับหนึ่งแล้วมันกำลังจะขยับเข้ามาเป็นชุดแกนหลักแล้วนะครับระดับความเข้าใจเกมเนี่ย โอเคมากๆนะครับจำนวนเกมเนี่ยจะทำให้พวกนี้รู้ว่าจังหวะไหนควรจะเคลื่อนที่ยังไงแล้วออกบอลยังไงนะครับ มาถึง คนสุดท้าย ในครึ่งแรกเลยก็ดาวิน นูนเยสนะครับ เคลื่อนที่ดีขึ้นเยอะนะครับแต่พอบอลไปอยู่ที่เท้าเนี่ยนะครับ ยังต้องการแต่งบอลเพื่อเอาชัวร์มากนะครับแล้วก็ทางฝั่ง ชาร์บวกนะก็มีความตั้งใจสูงมากแล้วก็เวลาเข้าบอลเนี่ย มันดูเกินพอดีนะครับ เสียวเจ็บมากครับจากการเข้าบอลของผู้เล่นซาวบวกนะครับ พอเก็บบอลไว้กับตัวเนี่ยนะครับก็ ถูกผู้เล่นซาวบวกนะครับใช้ความใหญ่นะครับ จนทั้งกระแทกทั้งชนทั้งเข็นบางทีก็ จิ้มเอาดื้อๆนะครับมันน่าหวาดเสียวมากนะครับ ก็เอาตัวรอดมาได้นะครับแต่ว่า มีจังหวะหลายหนเลยแต่มันไม่มีจังหวะที่ มันแบบเหน่งๆพอมีจังหวะหนึ่งสวยมากเลยนะครับที่ จังหวะการทำเกมทางฝั่งขวานะ บอลที่มาบาย่าได้จากเฮวิเลียส เติมเข้ามาสวยแล้วก็จ่ายปั๊บ นูนเยสเนี่ย เคลื่อนที่เข้าไปปุ๊บพลิกตัวยิงเลยนะครับแต่ก็ไปติดเซฟผู้รักษาประตูนะครับ ในชุดครึ่งหลังเนี่ยนะครับก็ มีฟาบินโยอันนี้ก็คลาสบอลเนี่ยนะครับตามมาตรฐานเลยนะครับ ดูวิธีการเล่นเนี่ยก็เห็นเลยนะครับว่าความเข้าใจเกมของฟาบิโยเนี่ยนะครับ มันเป็นครูชั้นดีแต่ผมมองว่าโอเคนะไบเซติกเนี่ยนะครับดูแบบอย่างจากฟาบินโยแหละนะครับแต่ว่า ดูการเคลื่อนที่เวลาไม่มีบอลของฟาบินโยเนี่ยมันก็เลยทำให้พื้นที่ในสนามดูแน่นดูเต็มนะครับ เทรนต์เนี่ยก็ยังเล่นแบบ ดูประคองประคองนะครับ โอเคว่าจังหวะเติมจังหวะตัดสินใจอะไรต่างๆเนี่ยมันดูดีกว่ามาบาย่าเยอะนะครับ แต่ก็ยัง ไม่ใช่เทรนด์ที่มัน เติมทะลุทะลวงหรือแบบ วิ่งเติมริมเส้นเหมือนก็จะปรับมายืนค่อนมาตรงกลางมากขึ้นมากกว่าครับเทรนด์เนี่ยนะครับเท่าที่ดูนะครับ ก็ มีโอกาสได้ออกบอลหลายหนนะครับมีทั้งดีและไม่ดีปนๆกันไปแต่ถ้าเทียบความเข้าใจเกมมันเหนือกว่ามาบาย่าเยอะนะครับ เตียโก้โอเคเลยเนี่ยนะครับคือเป็นกองกลางที่ดู ครบเครื่องนะครับ ไม่ว่าจะเล่นในตำแหน่งไหนนะครับเวลาเล่นเกมรับก็ตามสุดนะครับอ่านจังหวะดีนะครับเวลาออกบอลเนี่ยโอเคเลยนะครับแล้วเวลาเคลื่อนที่แบบไม่มีบอลเนี่ยโอเคนะครับ ก็ตามมาตรฐานของเตียโก้นะครับ แต่ถามว่าโดดเด่นไหมก็ไม่ถึงกับโดดเด่นมากมายนะครับ แล้วก็เชื่อมกับเจ้าโรโบเนี่ยถือว่าใช้ได้นะครับ เจ้าโรโบเนี่ยก็จะเป็นอีกมิติหนึ่งนะครับแน่นอนว่าพอชุดนี้เนี่ยมันเป็นชุดใหญ่นะครับเจ้าโรโบก็เลยเล่นแล้วก็โอ้โหดูโอเคเลยแต่ว่าบอลเปิดจากเจ้าโรโบเนี่ยนะครับมันก็ไม่เข้าเป้าครับ แล้วก็มีจังหวะได้ยิงนะครับสวยๆเลยนะครับ โอ้แต่ว่าในกรอบเขตโทษเนี่ยผู้เล่นของซาวโบเนี่ยโอ้เต็มกรอบเขตโทษเลยนะครับ แล้วก็คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟ มาติดกับฟานไดฟ์นะครับ ก็แสดงความเก๋าความเข้าใจเกมในระดับสูงนะครับ ทั้งจังหวะ cover จังหวะชิงเล่นนะครับ แล้วก็เวลาต้องปะทะเอามันเห็นแล้วนี่นะครับครึ่งแรกเห็นพวกนี้เล่นเกินเบอร์แล้วนะครับ พอครึ่งหลังมาเนี่ยก็ฟานไดก็มีสอดสั่งสอน ผู้เล่น ของทางฝั่ง ซาวบวกไปบ้างนะครับ มาติปเนี่ยก็มีการ เข้าบอล และจังหวะการ ที่ทางผู้เล่นในแนวรุกของ ทางฝั่งซาวบวกเนี่ยนะครับพยายามเล่น pressing แล้วก็พยายามจะเข้าเกินเบอร์เนี่ยนะครับแต่เจ้าตัวเนี่ยก็ ไม่รอให้พวกนี้เข้ามาถึงตัวนะครับ ก็คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟเนี่ยมันก็ดูความนิ่งมันต่างกันนะครับแล้วก็ เกมเนี่ยมันกระชับกว่านะครับ แล้วเฮนโดเนี่ยนะครับ ก็โอเคเลย นี่คือตัวเชื่อมชั้นดีนะครับแต่บอลสุดท้ายของเฮนโดเนี่ยก็ยังไม่ดีพอแล้วก็มีบางจังหวะก็ไปกักกันมีจังหวะหนึ่งก็ไปกักกับซาร่านะครับ ก็คือเฮนโดเนี่ยอยู่ตำแหน่งได้เปรียบแล้วแต่บอลเนี่ย มันอยู่ในระยะที่ซาร่าเองก็ตัดสินใจยิงได้นะครับ ก็เลยว่ากลายเป็นว่าซาร่าตัดสินใจเล่นเองซะนะครับ ในพื้นที่ในแดนกลางเนี่ยชุดหลังให้ดูดีขึ้นเยอะนะครับ บางหน้าเนี่ยหลุยส์ ดิอาซ โอเคนะ work rate โอเคเลยแต่ว่า เวลาที่จะต้องพาบอลทะลุทะลวงเนี่ยนะครับ กับผู้เล่นทางฝั่งซาวโบนะครับก็ไม่ค่อยให้เจ้าตัวเนี่ยนะครับ มีโอกาสที่จะไปต่อมากนะแต่เวลาเชื่อมเนี่ยมันดูดีขึ้นเยอะนะครับหลุยส์ ดิอาซเนี่ย เห็นชัดเลยว่าการเชื่อมเกมทางฝั่ง ซ้ายนะ ผมว่าดูดีมากๆแต่พอบอลมันมาถึงจังหวะที่ต้องตัดสินใจจบอะไรต่างๆมันยังขาดอะไรอยู่นิดๆหน่อยๆนั้นมีจังหวะได้ยิงที่ก็ค่อนข้างโล่งนะแต่ว่า ควบคุมทิศทางไม่ดีพอก็ติดเซฟรักษาประตูนะครับ แล้วก็เจ้าบ๊อบบี้ ก็ลงมาเล่นในลักษณะ false nine ที่ ทำให้พื้นที่ในแดนกลางเนี่ยมันดูแน่นดูกระชับขึ้นนะครับเปอร์เซ็นต์ครองบอลในครึ่งแรกครึ่งหลังเนี่ย มันดูเท่ากันก็จริงแต่ว่าโอ้ความกระชับของเกมเนี่ยมันต่างกันเยอะนะครับ ทางในชุดแรกเนี่ยเมื่อเทียบกับชุดหลังเนี่ยนะครับความกระชับของชุดแรกยังสู้ชุดหลังไม่ได้นะครับ ก็ส่วนหนึ่งก็เป็น false nine ของฟิมิโน่นี่แหละครับที่ช่วยได้นะครับ ภาพรวมๆเนี่ยของนักเตะทั้งทีมเนี่ยก็ประมาณนี้ส่วนไทเลอร์มอร์ตันเนี่ยลงมาแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับ ในช่วงผลัดเปลี่ยนนะครับมีผู้เล่นบางคนเล่น45นาทีนะครับมอร์ตันเล่น15นาทีเท่านั้นเอง ชุดหลักๆก็เล่นประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงนะครับก็มีบางคนเล่น45นาทีก็นิดหน่อยนะครับ ก็ภาพรวมๆเกมนี้ มันแทนที่มันเป็นเกมอุ่นเครื่องนะครับเกมกระชับมิตรเนี่ยนะครับ มันดูจะเป็นเกมชวนมิตรทะเลาะซะมากกว่านะครับดูแล้วหงุดหงิดมากนะครับ และจังหวะที่ผู้เล่นไลป์ซิกเนี่ยเจ็บโดยเฉพาะเบอร์ 9นะครับ ที่ถูกทับและมีอาการเจ็บนะครับ ผมรู้สึกลึกๆในใจว่าสาแก่ใจยิ่งนักอะไรประมาณนี้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ จบ ใน ชุด เซตที่เกม pre-season เนี่ยนะครับ ชุดแรกไปแล้วนะครับก็เล่นไปทั้งหมด4เกมนะครับเดี๋ยวจะมีเกมหนึ่งนะครับหลัง Charity Shield นะครับ Charity Shield เนี่ยก็ถือว่าเป็นเกมอุ่นเครื่องก็ได้นะครับเพราะว่า เป็นเกมที่ดูจริงจังแต่ไม่มีผลในสถิติที่เป็นทางการนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะครองแชมป์ร่วมกันได้นะครับ การเจอกันระหว่างแชมป์ FA ครับกับแชมป์พรีเมียร์ลีกครับ สวัสดีครับ